เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาต่อกันในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างนะฮะก็เรื่องยานยนต์เนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้น ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ การประกาศปิดโรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกในไทย ของ Nissan นะครับแต่อันนี้เนี่ยปิดไม่ใช่การเลิกกิจการในไทยนะฮะย้ำกันตรงนี้ การปิดโรงงานในครั้งนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ไปควบรวมกับอีกโรงงานหนึ่งให้มันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นย้ำกันแบบนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่า หลังจากที่ดีลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมกับทาง Honda เนี่ยมันล่มลงไปหลายคนก็จับตาว่าย่างก้าวของ Nissan หลังจากนี้จะเป็นยังไงคือก่อนหน้านี้ทาง CEO ของบริษัทแม่ Nissan ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วว่าต้องลดต้นทุนให้ได้ 400,000 ล้านเยนในปี 2026 นะฮะ ปรากฏว่าณตอนนี้เองเนี่ย รายงานข่าวนะครับระบุว่าการปิดโรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นหนึ่งในโรงงาน 3 แห่งของปีงบ 67 นี้นะครับที่จะปิด 2 แห่งอยู่ในสหรัฐและอีก 1 แห่งอยู่ในไทยนะฮะ โรงงานที่จะปิดคือโรงงานแห่งที่1นะครับเป็นโรงงานแห่งแรกของ Nissan เตรียมปรับเปลี่ยนจากโรงงานผลิตรถยนต์ไปใช้เป็นพื้นที่สำหรับการผลิตเพื่อผลิตชิ้นส่วนแทนนะครับ คือปิดด้านการผลิตแล้วก็การประกอบรถยนต์แต่ว่า แปรผันไปใช้เรื่องของการผลิตชิ้นส่วนแทน โรงงานแห่งที่1เดิมเนี่ยผลิตอะไรบ้างนะฮะก็จะเป็นรถพวกซีดานนะแล้วก็พวก SUV ที่โครงสร้างเดียวกันเช่น Teana X-Trail Sylphy Note March แล้วก็ Almera นะฮะที่เป็นโมเดลแรกนะ ก็เป็นกลุ่มรถที่ไม่ได้จำหน่ายในไทยแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้โรงนี้ยังผลิตอยู่2รุ่นนะครับ นั่นคือ Almera แล้วก็ Kicks เราก็จะเห็นว่าโอ้โหที่ผ่านมาผลิตตั้งหลายรุ่น ปัจจุบันนี้เหลือผลิตแค่2รุ่น แล้วมันมีกำลังการผลิตเยอะขนาดนี้ จะทำยังไงนะฮะก็ตัดสินใจยกย้ายลายผลิต2รุ่นนี้ไปรวมกับ โรงงานผลิตรถยนต์ที่2ซึ่งผลิตปิกอัพนาวาร่าแล้วก็เทอร่าแทนนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย Nissan เขาก็มีโรงงานตั้งอยู่ที่บางนาตราดกิโลเมตรที่21จังหวัดสมุทรปราการนะครับผลิตประกอบรถยนต์นั่งแล้วก็รถกระบะจำนวน2โรงงานเพื่อรองรับการผลิตรถยนต์สำหรับตลาดในประเทศแล้วก็ผลิตรถยนต์ส่งออกไปกว่า100ประเทศทั่วโลกด้วย กำลังผลิตเนี่ย2อันรวมกันก็ 370,000 คันต่อปี โรงแรกที่จะปิดการผลิตไปเนี่ยก็ 220,000 คันต่อปีเนี่ยนะฮะ หมายความว่ากำลังผลิตส่วนนี้จะหายไป แล้วก็จะไป top up ในส่วนของโรงงานที่2ที่มีกำลังผลิต 150,000 คันต่อปีนะฮะ ก็ล่าสุดมีโรงงาน Nissan พาวเวอร์เทรนประเทศไทยนะครับ มีการลงทุนการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถ e-power ซึ่งเป็นสายการประกอบแห่งแรกนอกญี่ปุ่น แล้วก็เป็นหนึ่งในโรงงาน Nissan 4 แห่งทั่วโลกด้วยที่มีศักยภาพสำหรับการผลิต ระบบขับเคลื่อน e-power นะครับมีกำลังผลิตเครื่องยนต์และก็ระบบส่งกำลังทุกรุ่นรวมสูงสุด 850,000 หน่วยต่อปีด้วยนะฮะ หลังการประกาศความชัดเจนของบริษัทแม่ครั้งนี้ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้ว Nissan จะมีกำลังผลิตรถเหลืออยู่เท่าใดนะครับแล้วก็แผนบริหารจัดการต้นทุน ลดต้นทุนตามแผนฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ เรื่องของ Nissan เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดีลใหญ่ที่เกิดขึ้นของทางบริษัทแม่ การควบรวม Nissan กับ Honda ที่มีข่าวย้ำแย้มกันมารายงานข่าวต่างประเทศระบุว่าล่มแล้วดีลนี้ปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาแถลงยืนยันความล่มอย่างเป็นทางการนะครับ กองเชียร์ที่อยากจะเห็นการควบรวม Honda กับ Nissan และกลายเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่เบอร์ 3 ของโลกเนี่ย ก็ฝันสลายไปนะครับเพราะว่าเขาแถลงว่ายุติการเจรจาแล้วเพราะว่า ไม่สามารถตกลง เงื่อนไขการควบรวมกิจการได้นะครับ Honda กับ Nissan เนี่ยออกแถลงการระบุว่าการตัดสินใจยุติการเจรจาเนี่ยเพราะต้องการให้ความสำคัญกับยุคของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าและการตลาดที่มีความผันผวนมากขึ้นเรื่อยนะฮะทั้งสองบริษัทพิจารณาทางเลือกต่างๆเกี่ยวกับโครงสร้างของบริษัทหลังควบรวมแล้วหลายด้าน อาจจะเป็นการที่ Honda เสนอให้ปรับโครงสร้างตั้งเป็นบริษัทโฮลดิ้งให้ Honda เป็นบริษัทแม่แล้ว Nissan เป็นบริษัทในเครือ โดยการแลกเปลี่ยนหุ้นกัน ซึ่งไอ้เกณฑ์นี้แหละที่ Nissan แบบโอ้โหฉันก็ผลิตมาก่อนหน้านี้ตั้งนานนะผลิตก่อน Honda ตั้งเป็นบริษัทที่ออกก่อตั้งมาก่อนน่ะแล้วก็ บางช่วงบางตอนยังขึ้นเป็นเบอร์ 2 ด้วยนะฮะจะให้ฉันมาเป็นบริษัทลูกของ Honda ทีโอแหมมันศักดิ์ศรีมันไม่ได้นะ ก็แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องอีกที่ Honda ก็กังวลนะฮะถ้าเกิดว่าปล่อยให้ Nissan ปรับโครงสร้างต่อไปไม่มีการปรับปรุงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่สามารถเดินหน้าแผนอะไรได้ที่สุดแล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะฮะ ยุติดีลการควบรวมแต่ก็บอกว่าทั้งสองบริษัทนี้ยังคงร่วมมือต่อไปนะครับ ในการพัฒนายานยนต์อัจฉริยะแล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้านะฮะ รายงานจากสื่อญี่ปุ่นระบุว่าทั้งสองบริษัทก็ได้จัดการแถลงข่าวแยกกันนะ คือแยกกันไม่ใช่ว่าแถลงพร้อมกันว่าเลิกแล้วค่ะเลิกดีลแล้วค่ะนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอาจากเรื่องนี้มาดูอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเจ้าใหม่ที่จะมาเป็นใครก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะว่าจะเป็น อาจจะเป็น Foxconn นะฮะยักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันนะครับ ที่เป็นผู้ผลิต เทคโนโลยียักษ์ใหญ่เลยนะฮะก็รอดูว่าจะได้เงินทุนใหม่ไปไหมนะฮะสำหรับตัว Nissan ตัวนี้นะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวของ Mazda นะครับก็หวังรักษา Market Share 2% ในไทยนะฮะตอนนี้เรียกได้ว่าลุยลงทุนธุรกิจ EV ละนะครับตั้งเป้าสัดส่วน 25-40% ของยอดขายทั่วโลกเลยทีเดียว อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยก็ท้าทายอย่างมากนะครับ ยอดขายในไทยก็ลดลงไปนะฮะแล้วก็แบรนด์ที่ยอดขายลดลงมากที่สุดก็คือ Honda นี่แหละ ขายไปได้แค่ 220 คัน ลดลงไป 44% จากปีก่อนหน้านะฮะ ปรากฏว่ามาซาฮิโร่โมโรนะฮะประธานกรรมการบริหารแล้วก็ CEO ของ Mazda เขาบอกว่า ภาพรวมยอดขายทั้งอุตสาหกรรมในไทยต่างก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งก็เป็นผลจากเศรษฐกิจ แล้วก็อีกประเด็นก็คือการเข้ามาชิงส่วนแบ่งการตลาดของแบรนด์จีน ทั้งสองปัจจัยเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อ Mazda ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และเพื่อจะทำให้เทรนด์นี้เนี่ยกลับข้างก็ต้องมีการพัฒนา product ใหม่ๆ ลงทุนเพิ่มเติมกับ partner นะฮะแล้วก็หวังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยด้วย ตลาดรถยนต์ในไทยยังมีศักยภาพ และก็ยินดีอยู่ในไทยต่อไป เป้าหมาย Mazda ทั่วโลกในปี 73 ก็คือนำเสนอรถยนต์ที่มาพร้อมพลังงานไฟฟ้า ในรูปแบบหนึ่งในทุกๆรุ่นนะฮะก็ว่าวาดหวังไว้ว่ายอดจำหน่ายแบตเตอรี่ EV เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-40% นะฮะ ของยอดขายทั่วโลก แล้วก็ Mazda จะเปิดตัว BEV รุ่นแรกก็คือ Mazda 6e ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกับฉางอันนะฮะ แล้วก็จะลงทุนเพิ่มอีก 5,000 ล้านบาทในไทย ทั้งในส่วนของการผลิตเครื่องเกียร์และแบตเตอรี่ เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางผลิตรถ BEV นะครับแล้วก็ตั้งเป้าผลิตให้ได้แสนคันต่อปี สำหรับธุรกิจในไทย Mazda ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะรักษาส่วนแบ่งการตลาดให้ได้2% ด้วยนะครับดูกันว่า Mazda จะพลิก วิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับสำหรับเรื่องของตลาดยานยนต์นะครับ มาดูค่ายจีนบ้างนี่ก็รุกไม่หยุดนะฮะรุกไม่หยุดก้าวหน้าในแง่ของการพัฒนาต่อเนื่องเลยนี่ล่าสุดเนี่ย โอ้ BYD เขาบอกว่าเตรียมติดตั้งสมองกล AI DeepSeek นะฮะ DeepSeek ก็คือ AI ของจีนที่สั่นสะเทือนโลกเลย โอ้ความอัจฉริยะของมัน คนก็ว่ากันว่าประมวลผลใกล้เคียงกับทาง ChatGPT บ้างนะฮะแต่ต้นทุนนี่ถูกกว่าหลายเท่า ปรากฏว่าความสำคัญของ BYD ตอนนี้ให้ความสำคัญกับ DeepSeek มากนะครับบอกว่าอาจจะมีการนำสมองกล AI มาบรรจุอยู่ในรถของทาง BYD นะฮะเรียกได้ว่าเขย่ารถยนต์ไฟฟ้าจนร้อนระอุเลยนะฮะหุ้น BYD เนี่ยในช่วงวันพุธทะยานมาก หลังจากที่มีการประกาศจับมือกับ AI จีนชื่อดังอย่าง DeepSeek เอาสมองกล AI ไปใส่ไว้ในรถ BYD นะฮะ ผู้ก่อตั้ง DeepSeek เหลียงหวนเฟิงเนี่ย ไม่เดินทางไปร่วมประชุม AI Summit ที่ปารีสเลยนะ2วันนะแม้จะได้รับเชิญนะ South Morning China Post ก็บอกว่าไม่จำเป็นเพราะจีนได้ปักธงเป็นผู้ชนะในสมรภูมิปัญญาประดิษฐ์ไปแล้วนะฮะอันนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กำลังวุ่นวายนะฮะกับนโยบายของคุณทรัมป์ที่สั่งระงับโครงการสถานี charger EV ทั่วสหรัฐ 5,000 ล้านดอลลาร์ระหว่างที่คุณอีลอน มัสก์นะฮะเจ้าของเทสลากำลังยุ่งกับการยกเลิกหน่วยงานรัฐ นะฮะเจ้าหน้าที่รัฐที่จะมีการปรับเรื่องของการจ้างงานออกไปนะครับ BYD เนี่ยพุ่งทะยานอย่างแรงเลยนะครับหลังจากประกาศจับความร่วมมือกันนะครับผู้ก่อตั้ง BYD บอกว่า BYD ตั้งใจทำให้การขับขี่อัตโนมัติมีความหรูหราน้อยลง แต่เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะเทคโนโลยีใหม่แห่งนี้ ชื่อว่า God's Eye หรือว่าดวงตาแห่งพระเจ้านะครับจะได้รับการติดตั้งในรถที่มีราคาต่ำสุด ตั้งแต่ 69,800 หยวนนะคุณผู้ฟัง หรือคิดเป็น 325,000 ล้านบาท 325,000 บาทก็สามารถ ซื้อได้แล้วรถที่มีปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะแบบนี้นะฮะโอ้นี่เทียบเคียงกับ Tesla เนี่ย อันนี้แค่ระบบอย่างเดียวไม่รวมรถนะ ถ้าเกิดอยากจะได้ระบบขับขี่อัจฉริยะของ Tesla เนี่ยลองไปดู ผมก็ลองไปเล่นๆดูเหมือนกันนะฮะในเว็บไซต์ของ Tesla ว่าถ้าเกิดเลือกโมเดลนี้เพราะ Tesla เขาโชว์รูมแค่อันเดียวใช่ไหมเขาเน้นซื้อขายกระจองผ่านออนไลน์ก็ปรับแต่งฟีเจอร์ได้จะใช้ระบบขับขี่อะไรบ้างแบบเทคโนโลยี AI ขนาดไหนยิ่งเพิ่มก็ยิ่งเพิ่มตังค์นะฮะแต่อันนี้ God's Eye ของ BYD กับ DeepSeek 325,000 นะฮะ อ่ะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า DeepSeek เนี่ยทำให้ระบบขับขี่อัตโนมัติของ BYD ฉลาดมากขึ้น นะฮะมีระบบเสียงสั่งการเพิ่มความสามารถในการขับขี่ แล้วก็การจับมือร่วมกันของสองค่ายยักษ์ใหญ่ครั้งนี้เนี่ยก็ทำเอา Tesla ของ Elon Musk กำลังตกที่นั่งลำบากนะฮะ ก็ เอาจริงคุณมัสกับ Tesla นี่ก็ลำบากมาหลายรอบแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้แผนที่จะเปิดตัว ยานยนต์ราคาถูกที่จะมาแข่งขันเนี่ยก็แข่งขันได้ยากมากขึ้นเพราะว่า แบรนด์จีนทำราคาได้ถูกกว่านะฮะภายใต้คุณสมบัติที่ก็ขับขี่ได้ดีเดี๋ยวนี้ก็คนให้การยอมรับกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ก็เป็นเรื่องของตลาดยานยนต์ที่นำมาฝากกันนะครับแต่ยังต่อกันเรื่อง AI ต่อนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดยานยนต์แล้วแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เรื่องของยานยนต์อัจฉริยะแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่อง AI ของค่ายจีนที่ โอ้โหเมื่อกี้คือBYD จับมือกับ DeepSeek ใช่ไหม อันนี้กลับเป็นค่ายอเมริกาฮะ ยอมจับมือกับเทคจีน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะอาลีบาบานะครับอาลีบาบาจะเป็นเรื่องของการพัฒนาฟีเจอร์ AI ที่ใช้ในจีนให้กับ Apple นะฮะเพราะว่า Apple เขายอมรับว่า Alibaba นี่มี Data ของผู้ใช้งานในจีนเยอะ ดังนั้นเองเนี่ยก็จำเป็นนะฮะต้องใช้เรื่องของ AI เพื่อ ที่จะเข้าสู่ ผู้บริโภคให้เยอะขึ้นนะครับ ย้อนกลับไป Apple เขาเผยแผนการเตรียมนำ Apple Intelligence เข้าสู่ตลาดจีนภายในกลางปี 2025 นะครับจะจับมือกับ partner ในจีนทั้ง Alibaba แล้วก็ไป่ตู้เพื่อพัฒนา AI ให้เหมาะสมกับตลาดของจีน แล้วก็ปรับ ตามนโยบายแล้วความต้องการของรัฐบาลเต็มที่อ่ะคือรัฐบาลจีนเขาแข็งไง เขาก็มองว่า AI มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การล้วงข้อมูลอะไรก็ดีนะฮะก็เลย มีการกำหนดกฎเกณฑ์ด้านการลงทุนไว้ ณตอนนี้เองเนี่ย Apple ก็มีการ ตั้งทีมทั้งในอเมริกาและในจีนนะเพื่อดำเนินโครงการตามแผนนี้ก็ตั้งเป้าจะเปิดตัว Apple Intelligence ในจีนให้ทันภายในพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ท่ามกลางอุปสรรคเดิมอย่างยอดขายที่ลดลงในตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Apple นอกสหรัฐนะฮะก็จะมีการพัฒนาฟีเจอร์ AI ให้มีความก้าวล้ำมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะรอดู Apple ในตลาดจีนนะครับในตลาดไทยก็ดูว่าจะมีการพัฒนาให้อัจฉริยะมากขึ้นขนาดไหนด้วยนะฮะ เอาละครับหมดเวลาของ Biztalk แล้วนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ